เต็มไม้เต็มมือขนาดนี้หญิงจะพาไปตะลุยกินที่ไหนตามมาเลยค่ะพี่ๆใช่ค่ะวันนี้หญิงเดินทางมาจังหวัดนครราชสีมานะคะ
ใช่
เป็นบ้านเกิดของแม่และน้าหญิงเองค่ะ หญิงก็ไม่ได้มีโอกาสกลับมาบ่อยๆนาชวนก็เลยมาเลยใจง่ายไหมคะนาก็จะเป็นคนขับรถให้นะคะ หญิงก็คอยเก็บบรรยากาศมาให้พี่ๆดู รู้สึกเริ่มหิวขึ้นมาแล้วค่ะนาบอกมีก๋วยเตี๋ยวเป็ดเจ้าหนึ่งอร่อย
ค่ะ
หิวกันมากเลยค่ะเลยบอกให้น้าแวะเลย ถึงแล้วก๋วยเตี๋ยวเป็ดกลางดงเข้าร้านก็สั่งเลยค่ะ
ค่ะ
เส้นเล็กเป็ดหน้าตาถือว่าน่าทานเลยนะคะปรุงอะไรเรียบร้อยก็ซัดเลยค่ะพี่ๆหิวมาก น้ำก๋วยเตี๋ยวเขาจะออกหวานนะคะ ให้เส้นค่อนข้างเยอะเส้นเหนียวนุ่มกำลังดีค่ะ
ลวก
เนื้อเป็ดก็นุ่มอร่อย มีเครื่องในด้วยนะคะ รวมๆแล้วดีค่ะ แต่ก็ยังไม่ว้าวมากแล้วเดินทางกันต่อค่ะ
อิ่ม
เห็นภูเขาไกลๆแล้ว เวลาเดินทางกลับโคราชทีไรจะชอบมองภูเขามองต้นไม้
หญิง
ถนนหนทางก็เปลี่ยนแปลงไปมาก พอผ่านมาถึงตรงนี้แล้วถึงกับโอ้โหเลยค่ะ เห็นกังหันบนเขายายเที่ยง พูดกับนาไว้ว่าพรุ่งนี้กลับจะแวะขึ้นเขายายเที่ยงกัน ผ่านคลองไผ่ก็เลยลงแวะถ่ายรูปกันซะหน่อย จอดรถแล้วก็จะมีทางเดินเข้าไปแบบนี้น้าชมไว้ว่าวิวสวยมาก หญิงผ่านตลอดก็ไม่เคยแวะเลย แล้วมันก็สวยจริงๆพี่ๆ เป็นสะพานให้เดินออกไปถ่ายรูปแบบนี้เลย แล้วจะรออะไรล่ะคะ ก็จัดไปเลยสักร้อยรูป หายใจเข้าเต็มเต็มปอด มองต้นไม้มองน้ำมองท้องฟ้า แล้ววันนี้อากาศดีแดดไม่แรงมาก ฝนก็ไม่ตก รู้สึกว้าวเลยเพราะหญิงไม่เคยได้แวะ ใครเดินทางมาเส้นนี้เป็นทางผ่านอย่าลืมแวะกันนะคะ ยืนให้นาถ่ายคลิปถ่ายรูปให้ เริ่มมีแดดออกแต่ลมมาไม่ร้อนเลยค่ะ แล้วก็โชคดีที่เป็นช่วงที่ไม่มีคนพอดีด้วย ได้ร้อยรูปอย่างที่ตั้งใจไว้จริง ๆ ค่ะ ได้รูปได้คลิปแล้วก็เดินทางกันต่อ เดินทางต่อไม่นานก็ถึงนครราชสีมาแล้วค่ะ ขับมาหน่อยก็เลี้ยวเข้ามาในอำเภอสีคิ้วตากับยายหญิงอยู่ที่นี่ค่ะพี่ๆ
บ้าน
แต่พอตากับยายเสียก็ไม่ค่อยได้มากัน หญิงมาหนึ่งคืนนะคะ ก็จะนอนพักกันที่บ้านน้ำเหมียวค่ะ บ้านน้ำเหมียวที่นี่นะคะ เคยเป็นที่ของแม่มาก่อน เอาไว้ให้ตากับยายอยู่ แต่มีเหตุจำเป็นต้องใช้เงินเลยขายที่ให้นา ตอนนี้นาก็ดูแลต่อค่ะ ที่แห่งนี้มีเรื่องเล่ามากมาย ช่วงปิดเทอมสมัยเด็กๆหญิงก็มาอยู่กับตายายที่นี่ค่ะ เราจะเรียกบ้านที่นี่กันว่าโคก จริง ๆ จะมีบ้านอีกหลังหนึ่งอยู่ลำตะคอง เดี๋ยวจะพาไปเก็บลำไยที่บ้านลำตะคองนะคะ ตอนนี้ถึงบ้านที่โคกแล้ว เอาสัมภาระลงก่อน เห็นชิงช้าและคิดถึงตาเลยค่ะ เพราะตาชอบทำชิงช้าให้เล่น เก็บของเรียบร้อยก็ออกมาที่บ้านลำตะคองเลยค่ะ เจริญขึ้นมากสี่แยกเล็ก ๆ ก็ยังมีไฟแดง ที่นี่เขาจะมีบ้านเหนือบ้านกลางบ้านใต้บ้านตากับยายหญิงจะอยู่บ้านเหนือ
บ้าน
คือข้ามสี่แยกก็ตรงเข้าซอยได้เลย เช่นกันค่ะที่นี่มีเรื่องเล่ามากมาย เคยหนียายไปเล่นตรงสี่แยกแล้วโดนตีก้น ก้านมะยมเป็นกำเลยค่ะพี่ๆ คนเฒ่าคนแก่ที่เคยเห็นกันตอนเด็กๆ ก็ล้มหายตายจากกันไปหมดแล้วค่ะ รุ่นรุ่นแม่หญิงก็จะออกไปทำงานที่กรุงเทพกันหมด นี่ไงถึงแล้วค่ะ ต้องติดป้ายไว้เพราะไม่มีคนอยู่ ที่บอกจะมาเก็บลำไยเพราะมีต้นลำไยที่ตาปลูกไว้หน้าบ้าน รอบที่แล้วนะมาบอกมีเต็มต้นเลย แต่มารอบนี้โดนขโมยสอยไปหมดแล้วค่ะ จะมีก็เหลือแต่อันที่อยู่สูงๆ บ้านหลังนี้หญิงเคยอยู่ตั้งแต่แรกเกิดเลยค่ะ เพราะว่าแม่คลอดยายก็เอาหญิงมาเลี้ยง แม่ต้องทำงานหาเงินค่ะพี่ๆ ก็เลยได้อยู่กับยายค่ะ แต่พอต้องเข้าโรงเรียนก็เลยได้กลับไปอยู่กับแม่ที่กรุงเทพ จากนั้นก็ได้มาแค่ช่วงปิดเทอมค่ะ นี่ไงคนขโมยลำไย คนเฒ่าคนแก่ก็มียายปูนี่แหละค่ะที่ยังอยู่ และแล้วแม่หญิงก็ได้ลำไยมาตั้งพุ่มหนึ่งคิดว่าจะไม่ได้กินซะแล้วพี่ๆน้าหญิงตั้งความหวังว่าจะมาสอยลำไยแต่กลับมาเจอไม้สอยของขโมยน้าหญิงก็จับหักทิ้งเลยสิคะบ้านหลังนี้เรียกว่าบ้านลำตะคองเพราะว่าอยู่ติดตะคองไม่ห่างจากบ้านเลยค่ะติดติดบ้านเลยตอนนี้สีน้ำน่ากลัวไม่เหมือนเมื่อก่อนเลยค่ะจบจากเก็บลำไยก็มาที่บึงกันต่อบึงเป็นสวนสาธารณะมีกิจกรรมอะไรเขาก็จะมาทำกันที่นี่ค่ะพี่ๆนี้สงกรานต์คนจะเยอะมากๆเป็นที่รวมตัวของวัยรุ่นหนุ่มสาวเลยค่ะพัฒนาไปมากเลยค่ะดูแปลกตาไปหมดเลยตอนเด็กๆคือเป็นพื้นดินโล่งๆมีต้นไม้ที่กำลังปลูกแล้วก็มีสนามกว้างๆให้เล่นฟุตบอลแต่ตอนนี้มีครบทุกอย่างสนามบาสที่ออกกำลังกายวนเข้ามาดูแล้วก็ออกไปสั่งหมูกระทะกันต่อเป็นเจ้าอร่อยน้ำจิ้มเด็ดหญิงกินตั้งแต่เด็กๆค่ะมาซื้อไว้ก่อนเพื่อที่จะเอามากินคืนนี้เลี้ยวออกมาจากบึงก็อยู่ตรงข้ามบึงเลยค่ะหญิงจำได้ว่าเมื่อก่อนไม่ใช่ชื่อนี้อาจจะเป็นรุ่นลูกรุ่นหลานเขามาขายต่อไหมไม่แน่ใจค่ะแต่น้าบอกว่าน้ำจิ้มยังอร่อยเหมือนเดิมใจก็อยากมานั่งกินที่ร้านนะคะแต่น้าบอกว่าไปเอาบรรยากาศที่โคกดีกว่ากินสามคนก็จัดไปสองชุดใหญ่เลยค่ะไม่ได้ถ่ายตอนแม่แวะตลาดเย็นเลยค่ะพี่ๆเพราะว่าแบตโทรศัพท์หมดพอดีก็เลยนั่งรอแม่กับน้าที่รถแม่ก็เลยซื้อข้าวต้มมัดเจ้าอร่อยมาฝากข้าวต้มมัดโบราณหากินยากแม่หญิงอยากได้กระถินกลับไปขายที่ร้านพอแม่หญิงเปิดร้านส้มตำก็ได้กันมาเป็นต้นเลยค่ะพี่ๆสาแก่ใจแม่อีกแล้วล่ะค่ะอันนี้เดี๋ยวต้องมานั่นเด็ดเป็นฝักใส่ถุงนะคะพอเริ่มค่ำก็ออกมาตะเวนหาของกินค่ะเป็นตลาดข้างทางรถไฟนาบอกคนสีคิ้วต้องมาเพราะว่าของกินเยอะมากที่นี่คือตลาดไนท์สีคิ้วฟ้ายังไม่มืดคนก็เยอะแล้วค่ะเข้ามาคือของกินเยอะมากจริงๆค่ะพี่ๆและดูสะอาดน่าทานทุกร้านเลยผักออร์แกนิกก็ราคาไม่แพงคนมุงซื้อกันใหญ่เลยค่ะและหญิงก็ซื้อไปเหมือนกันตอนนี้คือท้องกำลังหิวเลยค่ะอะไรก็อยากกินไปหมดขาดไม่ได้เลยก็คือลูกชิ้นทอดกรอบๆกับผักน้ำจิ้มเด็ดๆแล้วเขาทำน่ากินมากพี่ๆหญิงอยู่ปริมณฑลแท้ๆของกินยังไม่เยอะขนาดนี้เลยค่ะของโปรดแม่หญิงเคบับไก่จัดไปสองชิ้นค่ะคนมุงขนาดนี้น่าจะอร่อยแน่ๆค่ะพี่ๆแต่หญิงไม่ไหวรอนะคะ
เส้น นี่ เดินตรงต่อไปเรื่อยๆก็น่ากินทุกร้านจริงๆทำสดใหม่ร้อนๆจากเตากันเลยค่ะ
เขามีโซนให้นั่งทานแบบนี้ด้วยนะคะสายขนมสายเบเกอรี่ก็มีนะพี่ๆน่าทานมากนี่เลยค่ะพี่ๆขนมนางเล็ดหรือเรียกอีกอย่างว่าข้าวแตนขนมนางเล็ดน้ำแตงโมน้ากับแม่มาทีไรต้องซื้อกลับไปฝากหญิงตลอดทำสดใหม่ทอดกันอย่างนี้เลยค่ะเป็นขนมที่หญิงชอบกินตั้งแต่เด็กๆเพราะย่าหญิงเคยทำขายเลยชอบกินมากๆเขามีให้ชิมด้วยนะพี่ๆชิมเท่าไหร่ก็ได้ค้าบอกชิมให้อิ่มไปเลยแต่หญิงรู้ว่าอร่อยอยู่แล้วค่ะแต่ก็ชิมสักหน่อยเดี๋ยวพ่อค้าเสียใจไปหกถุงจุกๆได้ของที่ต้องการแล้วก็เดินเล่นกันต่อค่ะเจอปลาหมึกไข่น่าทานมากเลยจัดมาสิบไม้ค่ะก่อนหน้านี้เคยบ่นว่าอยากกินหางหมูกรอบก็ได้เจอหางหมูกรอบจริงๆแค่มองก็รู้แล้วค่ะว่ากรอบมากแล้วเขาทอดได้เหลืองสวยมากเลยจัดหางหมูกรอบไปทั้งสับและไม่สับพอจะเลี้ยวกลับก็เห็นไปเจอร้านพิซซ่าคิดว่าที่ซื้อมาต้องไม่หมดแน่ๆคำเตือนนะคะพี่ๆเวลามาเดินตลาดมาตอนหิวมากๆแล้วมันจะเป็นแบบนี้กลับมาถึงบ้านนากับแม่ก็เตรียมกินหมูกระทะส่วนหญิงก็เตรียมของรีวิวให้พี่ๆดูจะกินยั่วอะไรบ้างไปดูกัน
และนี่ หรือ นะ เขา ค่ะ พอ ก็เลย พ่อ จัด แล้ว แต่คิด อย่า หญิง วันนี้ไปเดินตลาดเอ่ออะไรนะน้ำเหมียว สีคิ้วไนท์
ตลาดไหน
ในตลาดไนท์สีคิ้ว แล้วหญิงก็ไปได้ปลาหมึกไข่มาค่ะพี่ๆค่ะ ตัวละยี่สิบห้าบาทกับตัวละยี่สิบบาท แล้วก็ได้น้ำจิ้มแบบนี้มาเลย
ว่าไปละ
เราเริ่มกันเลยไหม
เห็นจังเลยเอามาต้องห่อแบบนี้เขาจะกระดาษงัด
เราเริ่มกันเลยไหม ตอนนี้ข้างๆหญิงเขากำลังเตรียมกินหมูกระทะกันนะคะพี่ๆ
พอดีพอดีปกติหัวกล่องให้ค่ะ
อืม
ดู
อืม น้ำจิ้มเขาอร่อยเนี่ยแม่
ไผ่ไผ่ส่งไปเนี่ยหมูกรอบ
อืม อืม
นิ่มแล้วเฮ้ย
อืม นี่เลย หญิงได้หางหมูกรอบมาครั้งแรกของการกินหางหมูกรอบของหญิง เนื้อฟูๆแบบนี้เลยนะพี่ๆหนังฟูๆแบบนี้เลย มาเรามาลองกันดีกว่า
เอาเอานี้เอานี้ใส่
ว้าว
น้ำมันจะแบบน้ำมันจะไอ้นี่
มันต้องน้ำจิ้มหวานปะ
ต้องต้องตักน้ำใส่ ตักน้ำออกก่อน
พี่
จะเอานี้ใส่
ๆอืม
พูดไปไหนแล้ว
อืม
โทรสั่นนะสว่างดีไหม
ที่สีคิ้วเนี่ยหาอะไรกินง่ายกว่า บ้านหญิงเองนะบ้านหญิงอยู่ปทุมปริมณฑลแต่ว่าที่เนี่ยของกินเยอะมากและมีแต่ของน่ากินทั้งนั้น พี่หญิงลงไปก่อนหน้าพี่ๆเห็นไหมน่ากินทุกร้านเลยอ่ะ อืม น้ำจิ้มซีฟู้ดเขาอร่อยมากเลยอ่ะ หักห่างเลยค่ะ ห่างเลยค่ะพี่ๆค่ะ
ไปลึกๆก่อน
อืม อร่อยนะน้ำเหมียว
ใช่ที่มาเลย
น้ำจิ้มหวานอะ กระหนัง น้ำหนักขึ้นแน่ๆ
จะบอกว่าอิ่ม
อืม น้ำจิ้มดีทุกร้านเลยอะไม่กินกินปลาหมึกแล้วน้ำจิ้มอร่อย อืม เมนูต่อไปเป็นเคบับค่ะพี่ๆขาอันนี้จะเป็นเคบับไก่ชีสแล้วก็เป็นไก่ธรรมดาไก่ธรรมดาจะเป็นของน้ำเหมียวแต่เรามาลองของแม่ก่อน ขนมปังกรอบๆแบบนี้นะคะ อันใหญ่มาก อืม อืม รสชาติดีค่ะ รสชาติดี แป้งร้อนๆชีสก็ยัง ร้อนอยู่
ตรงกระถินน่ะตรงกระถินหมดยัง
ที่เขาอร่อยเพราะว่ามันยังร้อนไง
กินกล้วยหมดเลยเหรอ
ไม่เอาเก็บเอามาเก็บข้างใน อืม ใช่ค่ะเคบับ อืม ข้าวแต่นน้ำแตงโมคนต่อคิวยาวมากพี่ๆ กว่าจะได้อะเดินตลาดไปรอบหนึ่ง ตอนนี้แม่กับน้ากำลังกินหมูกระทะกันอยู่ เดี๋ยวหญิงค่อยไปแจมเดี๋ยวค่อยไปแจม
ไข่ค่ะ
หืม
อย่าลืมค่ะอ่ะ
<laughs>
กินไง น่าจะไม่พอต้องเอาอีกถุงนึง
อืม
เอาน้ำใส่
เมนูต่อไปเป็นแคบหมูค่ะพี่ๆค่ะร้านนี้เขาทำสะอาดและน่ากินมากๆแล้วเขาก็จะใส่แบบ
ทอดใหม่ๆด้วย
อืมเขาทอดใหม่ๆแล้วหอมอ่ะ หอมตะไคร้หอมเอ้ยไม่ใช่หอมใบมะกรูด อันนี้เอามากินกับส้มตำพรุ่งนี้
อันไหนอันไหนสุกแล้วใส่จาน
หญิงเอามากินกับส้มตำพรุ่งนี้นะคะแต่จะลองชิมก่อน
เอาเส้น
อือหือ อันนี้แบบมันน้อยใช่ป่ะแม่แบบนี้ อืมอันนี้แบบมันน้อยอืมดีอ่ะ
ชิ้นใหญ่ๆเลยมันเยอะ
อื้อหือ แนะนำใครไปตลาดไนท์สีคิ้วอันนี้ต้องโดน พี่ๆค่ะทั้งหมดเป็นของที่หญิงซื้อมาจากตลาดไนท์สีคิ้วนะคะได้รีวิวไปทั้งหมดแล้วจริงๆอะอยากซื้อทุกร้านเลยนะน่ากินทุกร้านเลยแล้ว
มีกุ้งอยู่นะแต่ว่า
ต่อไปนะคะจะกินอะไรจะพาไปกินอะไรฝากพี่ๆกดไลค์กด
กุ้งไหน
Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้หญิงด้วยนะเจอกันคลิปหน้านะคะขอตัวไปกินหมูกระทะกับแม่ก่อน
น้องไอ้ใส่ถั่ว หน้า ขอผักด้วยค่ะ